ก็โอเคเอานะครับสิผมกราโพผม newzkung นะครับของเพื่อนนะครับผมของเพื่อนน้องแมว น้องแมวสามัคคีได้เองนะครับผมวันนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Pico Park นะครับผมมีใครบ้าง
โอเค ผม cooga ครับผมลิงป่าแห่งเมืองอะไรวะนั่นเองเย้คนต่อไปเลยเดี๋ยวผมสีม่วงเอง
ไม่รู้แหละชื่อเมืองคือเมืองอะไรวะ
อะไรวะ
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 โอเค สวัสดีครับผม bankgarmo เกม caster ครับผมสีแดงครับผม
เขียวเข้ามาก่อนว่ะกิ๊บเขียวเข้ามาก่อน
โอ้โหเขาดูเขาดันดูเขาดันหนี ผม sora ครับสีเขียวครับผม sora acg ครับยินดีต้อนรับ
เอ้ย
เอ
สวัสดีค่ะ ชื่อ progress89 ค่ะ สีชมพูค่ะ ไปแล้วค่ะ
นี่ครับนกโทรีครับสวัสดีครับ
มาจากไหน
ก็อันนี้เป็นเกมเน้นสามัคคีนะผมอยู่ช่วยกันแล้วก็หลักๆวิธีแรกคือผ่านด่านมันจะมีหลาย world หลายแบบให้เล่นกัน คลิกที่หน้าจอจุดเนี่ยจะมีวงขึ้นมา เพื่อบอกตำแหน่งให้เพื่อน อาจจะช่วยในการทำให้รำคาญไม่ก็กดให้แบบดูป่วนๆได้นะผมก็จะมีด่านเป็นเซตๆไปนะผมเดี๋ยวลองดูเซตแรก hello ปิโก
เป็นด่านด่านเป็นตอน
ใช่
โอ้ยยากอ่ะยากยาก
คล้ายมาริโอนะผมคล้ายมาริโอ
เห็นสมาชิกทีมก็
แล้วก็เกมนี้ต้องห้ามตายแม้แต่คนเดียวโอเคไม่เป็นไรด่านแรกไม่เป็นไรลองก่อนลองก่อน test ก่อนนะผม จะมีเรื่องแรงถ่วงคือลงแล้วผ่านไปได้นะผมต้องลองผ่านไปดู
ผมว่าผมว่านี่มันน่าจะต่อเป็นสะพาน
ใช่ใช่ต้องต่อตัวต้องต่อตัว
ยาโน
สามัคคีกันต่อขึ้นไปเด็กคนไหนอยู่ข้างล่างต่อขึ้นบน
ต่อต่อ
ต่อขึ้นไปต่อขึ้นไปเออต่อขึ้นไปขยับน้อยๆค่อยๆไป
เร็วเร็วเร็ว
ล่างๆอยู่นิ่งๆไว้เป็นฐานไว้เออนั่นแหละต่อไปต่อไปเออไปนั่นแหละดีมากกดปุ่ม
นั่นแหละ
เออ
เออนั่นแหละเรียบร้อยทำดีมากครับผม
จะมีของมารับเหรอ
อะไรครับผมโอ้กุญแจท่าน
เอากุญแจต่อตัวต่อตัวตัว
ขึ้นไป
นั่นแหละ
เออ
แล้วขึ้นมาให้ครบจำนวนนะผมจะมีเนี่ยเลขขึ้นมา ลิฟต์ขึ้นมาตอนที่ตอนที่นิ่ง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 ไอ้เหลืองนิ่งนิ่งเหลือง
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
นิ่งนิ่งนี่ครับ
เอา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 
โอเค แล้วส่งต่อกุญแจไปเปิดประตูอ่ะ
แจ
เออ เข้าไปนะผม
ไหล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 
ไหลเข้าไป
ไปไป
ไหลเข้าไป
เข้ายังไงอะเข้ายังไง
กดขึ้นกดขึ้น
กดขึ้นขึ้น
อ๋อโอเค
โอเคครับผม
โอเคโอเค
เฮ้ยมันวุ่นวายจังวะเนี่ยเอ้ยทำไมวุ่นวายจัง
นี่เป็นตัวอย่าง
อุ้ยง่ายๆนะง่าย
ง่ายๆชิว
ง่าย
ง่ายๆเหรอเมื่อกี้
ๆใช่แล้ว
ดื้อเลยแต่ละคน
วุ่นวายจังวะเนี่ย
<laughs>
สีม่วงอะตายคนแรกไม่มีสิทธิ์พูดเลย
ด่านที่สองนะครับผม
อ๋อเราต้อง
เนี่ยจำนวนสมัยจะดันตามจำนวนขึ้นมาได้แล้วก็
ไป
อืมเอากุญแจไป
ดันไป
เนี่ยช่วยกันดันดันม่วงดันม่วงคุณม่วงคุณม่วงคุณม่วงครับหันทางขวา
โอเค
คุณไม่หัน
สีม่วงแม่ง
หันลงไปโอเคหันแหละเออดีดี
ไปท่าน go go go
สามคนพอ
สามคนอ่าขอบคุณมากครับผม
เ
ไปไม่ได้ คนมีกุญแจไปไม่ได้
เอาไปช่วยเขาช่วยเขา
ดันดันไปดัน
ไม่มาไม่ได้
อ๋อมันต้องดันกลับไปกลับไปกลับไปดันกลับไป
เอ๊ะ
มันต้องดันกลับไปเพื่อที่จะให้คนที่อยู่ทางซ้ายอ่ะเห็นไหมมีมีทางให้ขึ้นอืมโอเคทางซ้ายดันก่อนโอเคนั่นแหละ
โอเคครับ
แล้วค่อยโดดข้ามมา
ยืนอยู่บนหัวผมทำไม
อืมโดดข้ามมานั่นแหละเออแล้วค่อยผ่านนะผม
ยอด
ต้องสามัคคีต้องมีการใช้สมองนิดนึงนะผม
เออเข้าใจไหมคุณครู
ไม่ค่อยมีว่ะ
ไม่มีเลยครับผม
เราแบ่งกันก็ได้
ไม่รู้ผมตามไป
อืมอ่ะต่อไปหนึ่งขีดสามนะครับผมโอ้โห
ขยับ
ค่อยๆค่อยๆโอ้ล่วงทั้งหมดเลย
ใจเย็น
ช้าช้าทีละชั้นทีละชั้นเลื่อนเลื่อนไป
ทีละคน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 
เออนั่นแหละเก่งมาก
เ
เออ
สวยสวยไปทีนี้ดัน
โอเค
ดันไปท่านดันไป
ดันไป
ของใครของมัน
อืมใช่กดคนละคน
อ๋อโอเค
ก็เอาเอาเอากดด้วย
ดันอยู่กำลัง
ดันนั่นแหละเก่งมากครับผม
โอเค
หลบให้คนที่กุญแจด้วยหลบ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 ให้คนมีกุญแจหลบให้คนมีกุญแจด้วยโอเค
บอกเลย
ต้องให้คนไข
สามัคคีคือพลัง
ใช่
คือพังคือพัง
ดีนะเมื่อกี้คนอยู่บนสุดไม่เป็นคุณครูนะแย่เลย
โอ้โหแย่
เอาแล้วเร็วเร็วเร็วเอาแล้วเดินไม่ติดเดินได้
ต่อไป โอ้ไปไหนเขียวไปคนเดียว
ทำไมวะ
เย้
โอเค
อะไรสีม่วงหัดขวางอะไรเพื่อน
ไม่ทันโอเคเอ๊ะเอาโอเคเอาขึ้นกัน
ต้องการห้าคนเหลือเหลืองอยู่ข้างล่างก็ได้
มา
โอเคอึ๊บโอ้ my god มันดันกลับไปดันกลับมาอย่าฝืนเลยอย่าฝืนเลย
ไปด้วย
ไปไป
เออไปไปต่อไปต่อไปต่อย
อดท่าน
อืม
เราแรง
ลงมาอ่าลงมาลงมาลงมาเหยียบมาเหยียบมาโอเคเออนั่นแหละแล้วค่อยรับขึ้นไปแล้วออกมาออกมาก่อนออกมาก่อน
แบ่งคนไปตรงนู้นขึ้นลิฟต์กันไป
เออ แบ่งกันไปก่อนนะครับผม
โอเคโอเคโอเค
เป็น
ไปยังไงวะเนี่ย
นั่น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 
โอ้ยโดนดันอีกแล้ว
มันต้องอยู่ระหว่างอ่ะ
ไปโอเค
ต้องตอนขึ้นระหว่างแล้วไปทางฝั่งขวาเออเงี้ยเออเออไปขวาอึ๊บเออนั่นแหละเออ
เอ
มัวจนได้โอเค อันนี้สองคนไปข้างบน
ขึ้นมา
รอผมด้วยรอผมด้วยรอผมด้วย
แล้วคนมีกุญแจไม่ขึ้นมาแล้ว
ยืนรอเพื่อน
รอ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 
โอเค
รอกันรอกัน
เป็นไงเราเคลียร์ด่านเซตหนึ่งแล้วนะผมโลกแรกผ่านไปแล้ว
โอ้สุดยอด
สามัคคีกันมากครับผม
ตอนนี้
สี่ด่าน
แค่นี้เริ่มปวดหัวแล้ว
ยังยังใจเย็นก่อนๆต่อไปไปด้วยกัน
รู้สึกว่าน่าจะแย่แน่ ไปด้วยกัน
ชื่อด่านไปด้วยกัน มีเส้นเชือกอันนี้นะผม
เชือก
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเล่นด่านนี้
เลยนะ
คือคิดว่าถ้าเกิดเรา ไปก่อนหลังอาจจะมีปัญหา โยงกันเละเทะได้ โอเค ต้องโยงเชือกแล้ว ขึ้นมา มาจีนโอเค
ไปดิไปดิโดดไปดิ
ไปก่อนเลยตามไปก่อน คนเขียวนำก่อนดิเขียวเออนั่นแหละเออ เดี๋ยวเดี๋ยว ม่วงขึ้นไปม่วงขึ้นไปได้เออนั่นแหละเออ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 ต่อไประหว่างกัน เร็วๆขึ้นขึ้นขึ้นอันนั้นเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา ก่อน
โอเค
โอเคใจเย็นใจเย็น
ปิดหัวปิดหัวโซล่าปิดหัว
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ปิดหัวโซล่าดิไอ้ปิดหัว
อืมทีละทีละคนไอ้เขียวอยู่ข้างบนก่อนเขียว เขียวขึ้นมาก่อน
ให้โซล่าไปเอากุญแจให้โซล่าไปเอากุญแจ
เห็นเหรอ
ได้เหรอมันมันต้องอยู่ ผมว่าไม่น่าได้
คุณนายต้องขึ้นกันบนฉันน่ะล่วง
ไม่ใช่ไม่ใช่ครูอ่ะต้องให้โซล่าขึ้น คุณครูยืนให้โซล่า
ได้หรือเปล่า
เออนั่นแหละ
ต่อแล้วกระโดดขึ้นไป
คุณจะหยิบกุญแจ
ก็ต่อต่อกันไปต่อต่อกันไปต่อต่อ
กันก็ได้โซล่าให้
ผมว่า
ให้ให้ครูขึ้นก่อนไหม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณครูขึ้นก่อน
ผมขึ้นไม่ได้ใจเย็นดิ
ให้คุณครูเหยียบหัวพี่
อืมอืมใช่
เออคุณครูเหยียบหัว
อ่าไปไปเออ
เหยียบหัวกิน
เออใช่
เอา
อ่า
รับใช่ไหม
อืมอืมไปไปไป โดดขึ้นไปขวา
เหยียบอีกนิด
อ่า
ผมว่าจะขึ้นนี่
เออ ไม่ถึงเตี้ยไป
แทนแบงค์ไปด้วย
โอเคต้องการคนเพิ่มเออนั่นแหละเออนั่นแหละเออแจมครับผม อัจฉริยะ ให้ผมขึ้นไปด้วยอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวโคตร สามัคคีกันทุกคนมากครับผมเก่ง
จริงอ่ะจริงอ่ะ
สามัคคีคือพังจริง
เออ
ใช่
ยังรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
รอดอยู่ได้ยังไง
ยังไปได้อยู่
เซตสองขีดสอง
อีกสักพัก
อีกสักพัก
เออ
พูดเป็นลางนะผม
มันไม่หยุดหยุดยางแข่งกันละ
ฉันว่าไม่น่าใช่
คุณเหลืองครับ
ไม่อยากรู้สึกไม่ค่อยอยากจะเดิน
อ้อตายไปแล้วหนึ่งศพ
เวรกรรมเดียวอ้าวตายเหรอ
ห้ามตายผมตายไปคนเดียวเลยห้ามตาย เพราะงั้นแล้ว
เมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คิดว่าไง
จะทำยังไง
โดดโดดต่อต่อขึ้นมาไหม
มันมีกุญแจให้เก็บ
แถวเดียวไหมเออแถว
ต่อแถวต่อแถวแถว
โอเคโอเคเดี๋ยว
แถวเดียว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 
แถวเดียวแถวเดียว
กุญแจข้างบนที่เราต่อขึ้นไปน่าจะถึง
เอา
ท่านแบงค์เป็นฐานเนาะท่านแบงค์เป็นฐาน
เออ
ขึ้นไปให้ถึงสุด
โอเค
เออ
โอเคโอเคผมแคปแน่
โอเค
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 นะ
แคปแค่ท่านแบงค์นะ
ไปเลย
คนเดียวพอขวา
ไปเลยไปเลย
โดดเก็บกุญแจเออได้ไปต่ออย่าขยับดิมั่วอย่าขยับโดดไปเดี๋ยวมันล่วงเกือบแล้ว
สวยงาม
สามัคคีอ่ะอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
เฮ้ยใครยืน เอ เอฟ เค
ทำไมอยู่นิ่งบ่อยจัง
หันมามองหน้าแล้วแบบอะไรอะไร
ไม่อยากเล่นรู้สึกว่าน่ากลัวแล้วเกินตายเนี่ย
แต่เกิดใหม่ได้ไม่ต้องห่วงไม่เป็นไรไปต่อ
เกิดใหม่ก็เริ่มใหม่เลยไม่ใช่เหรอ
โอ้โหแกนี่เลยโอเคเสียงชีวิตอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหยอดไปเลย
ลูกหมดเลย
ใจเย็นๆหยอดเยอะเกินไป
หมดสิ
แค่บางคน
เอาแค่
เอาคนไป
สอง
ไอ้คนตรงริมอ่ะแบงค์แบงค์แบงค์
สีชมพู
ใช่ไหม
โอ้ my god มันพันกันแล้ว
ครับครับโอเค
เออผมไปซ้ายไม่ได้มันอ่ะต้องเดี๋ยวนะต้องโดดผมว่าเนี่ย
โดดไป
โอเคใช่ไม่ได้อะมันไม่ได้
ไม่ได้ก็คือนิวคุงต้องโดดพร้อมท่านแบงค์เร็วๆ
อ๋อโอเคโอเคมันไม่ได้โอเคได้แล้วได้แล้วเอาไม่ได้เหรอ
ตายโอเค
มันต้องปีนขึ้นมาผมว่า
เชือกพันเชือกพันเชือกพันอ่ะ
โอเค
นิวคุงกับท่านแบงค์
หนึ่งสอง
เฮ้ยเพิ่งดึงเข้าเชือกมาตึงไปเออไม่ดึงแน่นอน
ไม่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 
ได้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 โอเคได้แล้วโชคดีนี่ไปเลยผ่าน
สวยงามครับผม
โอ้ยระวังนะไฟฟ้าโอเคช้าช้า
ค่อยลงค่อยลง
ค่อยลง
ค่อยไป
ค่อยหย่อน
โอเค
โอเคโอเคโอเค
ค่อยๆหย่อน
โอเค
สวยสวย
โอเค
ตรงนี้ก็ต่อตัวกระปีนเข้าไปดึงพยายามดึงใครเออนั่นแหละเส้นขวาสุดก็รีบไป
เออเลยก็
เดินไปสิ
เดินเดินไม่ได้
เดินไปเออนั่นแหละเดินไปดึงผมด้วย
ไป
คุณครูเป็นคนที่สอง
ปากเลยเนี่ยคุณครูไม่ยอมเดินเนี่ย
องจริงไปอยู่ตรงไหน
เข้าใครยืนอยู่ตรงนั้น
คนชอบเอฟเคโอ้
งงเลยงง
มันที่ดวงแล้วก็ดีก็ผ่านไม่ได้เหมือนกัน
ต่อต่อกันไป
มา
ต่อไป
แล้วไม่มีเชือกแล้วเอาไปไม่ได้ทำไมไม่เดิน
เดินแล้วนี่
ไปไม่ได้
เหมือนเดิมเหมือนเดิมโอเคต่อตัวเหมือนเดิม
ไปท่านขึ้นไปคนเทีย
ไม่รู้อะไร
นิ่งไว้ข้างหน้าไม่รู้มีอะไรนะเตรียมใจไปด้วย
ต้องมีแน่ๆเลย
ชิบหายแล้ว
ยิ้มหายจริง
เออผมเชื่อว่าต้องสองแถวสองแถว
สามสาม
อืม
สองแถว
สามสามสาม
สองแถวโอเค
โอเค
สาม
อ่าแถวนี้
นะขอ test ก่อนมันมันต้องแบบให้เป๊ะๆหน่อยให้ตรงไหนเดี๋ยวรอก่อนดิ
โอ้ย
เนี่ยเนี่ยคนละหูไม่สีเขียวขึ้นมาอีกหูนึงอีกหูนึงของเราสีเขียวขึ้นมาอีกหูนึงอีกหูนึงเราอะ
ไม่ได้ผมโดนเหยียบ
เอา
อ๋อเออเนี่ยแล้วก็
อ๋อ
เออเออเออแล้วก็เรียงสามสาม
เราจะอ๋อนี่ไงต้องขึ้นตรงนี้มาตรงนี้ไม่งั้นมันเหยียบไม่ได้
เดินมาอยู่ตรงนี้ด้วย
โอเค
เออ
เออ
ไปไป
ผมด้วยเหรอหรือผมต้องขึ้นด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
ต้องขึ้นโซล่าขึ้นไปอีกหูดิ
ขึ้นแบงบนผมโอเคผมอยู่
โอเคอ่า ไปเลยโอเค เออว่ะอัจฉริยะ
แบกเขา
ใช่ใช่มันต้องอย่างนี้
สุดยอดเลย
เออลงลงลง
อ่า
เอาเองโอเค
อ่า
ไปไปไป
ไป
เปิด
ลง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 
ครับ
ไป
ติดติด
การปิดทาง
เครียด
เย้
ไอเดียใช้ได้
ไปที่สุด
โอ้โหจิ๊บจิ๊บอะสามัคคีนะ
ใช่
สามัคคีคือพลังจริง
หมดแล้ว
ต้องลองดูอีก
จริงๆตอนแรกเห็นมีคุณครูอยู่ไม่คิดว่ามันจะผ่านมาง่ายขนาดนี้
ๆแกนี่คิดว่าผมหายนะไงได้จัดให้
รอดูไปก่อนรอ
เฮ้ยเก็บเก็บ
ด่านตามเวลาอันนี้ต้องรีบเก็บช่วยกันเก็บแบบว่าให้ครบแล้วดึงจอได้มันคือพลังดึงจอนะผมคอนทราเราต้องสามัคคีกันเนี่ย
ต่อต่อต่อ
ต่อตัวไปเก็บเหรียญ
ต่อตัวไปเออเออสวยสวย
ไปฝั่งขวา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 บนขวาล่างขวาบนขวาล่างนั่นแหละ เออต่อตัวไป เออขบวนเก็บโดดไปเออนั่นแหละตู้ตู้ ไอ้กุญแจแต่ซ้าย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 กุญแจกุญแจกุญแจ
<laughs>
กุญแจตึกกันตรงกลางตอนได้ครบ เออมัน มาแล้วมันต่อกุญแจไปให้คนอื่นแทน เข้ามาดิเข้ามามันไปต่อไม่ทันแล้ว ตาย
มันยืนอัดกันเกินไป เนี่ยมันเข้ามาไม่ได้
อืมไม่เป็นไรอันนี้เป็นรอบแรก
เออ
ไปทัน
ไปสลับไป
ช่วยกันช่วยกัน
โอเค
ตรงนี้ด้วย
โอเคไปทันเออ
ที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 
โอเค
เออสวยสวย
ขอผ่านคนแรกไปชิบหายเลยมันกุญแจไป กุญแจมันต่อไปโอเคเออนั่นแหละเอาชิบหายแล้ว กุญแจมันชอบดึงไปข้างล่างอ่ะ กุญแจมา ไม่ทันแล้ว
ไม่ส่งมาส่งมา
กุญแจมันติดมืออ่ะ
อืมกุญแจมันชอบติด มันเหมือนติดคนที่เวลา ขึ้นหัวใครไปติดคนข้างล่างแทนเนอะ
มันติดทันทีเลย
ใช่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 
ก็ก็
เออ
อึ๊บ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 โอเคกุญแจเตรียมไหม
หลบอยู่ข้างบน
ไม่ไม่ไม่ก่อนอยู่ข้างบนไม่ก่อนเออเดี๋ยว
หลบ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 แล้ว
อ่าโอเค
แล้วหลบแล้วเออเออ
อึ๊บ เออเข้าไปเลยแล้วเข้าเร็วเร็ววิ่ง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  ไม่ทัน
ทุกคนไม่งั้นแพ้
ซ้ายก่อนซ้ายซ้ายซ้ายก่อนซ้ายก่อน
ซ้ายซ้ายก่อน
โอเคโอเค
โอเคโอเค
อ่ะเหยียบหัวอึ๊บไปต่ออึ๊บไปต่ออึ๊บไปต่ออึ๊บดีมากดีมากแจม
เห็นไหมเราเริ่มโปร
รอบนี้เร็วรอบนี้เร็ว ตับตีนแตกตับตีนแตก
โอเค
โอ้ขึ้นไม่ได้
อึ๊บโดนไปโอเคนั่นแหละ
โอเคขอบคุณครับ
ไปนั่น
เออ
ตรงกลางหลบให้คนกุญแจ
กุญแจ
กุญแจคน
กุญแจ
โอเค
โอเคไป go go go
ไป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 
เราตามติดตัวไปแล้วกัน
แล้วไปแล้วอยากโดดกลับ โอ้ my god
โอ้โห
เกือบไปแล้ว
ปาดเหงื่อครับ
รอบแล้วเล่นห้ารอบแล้วด่านนี้ห้ารอบแล้ว
ผ่านก็ผ่านผ่านอยู่
เริ่มจะอุ่นๆ
โอ้โหอะไรดี
เดี๋ยวเดี๋ยวชมพูชมพูไม่ดิ
เออ
ไม่ดิ
กดปุ่มหมดใช่
แตกก่อนเลย
สีแดง
โอเคเดี๋ยว
มันต้อง
ไปคนหนึ่งตรง
รีบไปแต่ดูแล้วไม่น่าทัน
กดแล้วกดเลยโอเคโอ้โหเดี๋ยวนะ
สีชมพูติด
เวลา
ไม่ไม่เวลามีการต่อ
ได้ติด
จะพูดลงไปโอเคนั่นแหละมันกดได้ปุ่มจะได้แต้มโอเคผ่าน
ไม่ได้ ดูลงไม่ได้เฮ้ยไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว
โอ้ไม่ทัน
ไม่ทัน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 
ไม่ทันเอาไปเอาไป
แม้รอบนี้ถือว่าดูแมป
ดูแผนที่ไปก่อนศึกษาไปก่อนนะครับผม
พอได้กุญแจตรงกลางปุ๊บคือต้องเดินถอย
รอผมก่อน
โอเค
ผมต้องมาทางซ้ายอึ๊บ
โน้นโอเค
กดอันนี้เออ
ไปเลยผม
แล้วเราข้างบนนี้เรากดเองเรากดเรากดเอง
ไหนไหนไหนไปทางไหน
คนหนึ่งท่านโอเคไป
เดินลงมาเลยก็ได้
ข้างในกดปุ๊บ
ย้อนกลับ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 
ไม่ต้องไกลมากไม่ต้องไกลมาก
เดินเดินใครเดินไปไกลขนาดนั้น
เดี๋ยวกุญแจมาติดมืออีกอะเดี๋ยวจะเข้าห้องเข้าห้องได้
เดี๋ยวต่อกันต่อกันโอเคต่อไปนั่นแหละ โดดขึ้นไปเออนั่นแหละไปไปไป
เอ้ย
ทำดีมากครับ
ทำเป็นเล่นไป
โอ้โห
อะไรเนี่ย
เก็บให้หมดเก็บให้ครบๆแล้วก็ข้างบนมันจะมีให้ต่อต้องมีต่อตัวต้องการคนข้างบน
เราเราตัวเราอยู่ไหนวะ
ไม่ได้ว่ะเดี๋ยว
ตรงนั้นขึ้นไปแล้ว
สี
ได้ไหมไม่ได้ผมเดี๋ยวผมไปอีกคนหนึ่งโอเค
โอเคโอเค
คือมาฝั่งซ้ายหน่อยฝั่งซ้าย
ไหนไหนไหน
โอ้ยแหละขึ้นไปบนชมพูขึ้นไปบน
คนหนึ่งเออเออ
ขึ้นไปโอเคนะไม่ได้ละไม่พอ
ไม่ได้ติดคนติดขึ้นไม่ได้ใจ
เออ
เหยียบไม่เหยียบไป
คนหนึ่ง
ยับยับยับ
สามคน
เดี๋ยวข้างบนก่อนนะข้างบนก่อน
แยกกันสามสามฝั่ง
เราเราเออ
เดี๋ยวลงไปทำไม ขึ้นมาก่อน
สีเขียวสีเหลืองไปขวามือ
ไปเลยครับ
สีแดงสีเขียว
ต่อตัวมา
ขึ้นไป
เหลือไม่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 
โอเคโอเคอ้าวโอเค
โอเคโอเคเอาขึ้นไม่ได้อะ
ไปได้
โอเคโอเคโอเค
ขึ้นไม่ได้ เออนั่นแหละ
อ้าวฝั่ง
โอเคโอเคได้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 
เออ
เออนั่นแหละกุญแจตรงกลางเข้าไปเข้าไปเข้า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 เออ เกือบไปแล้วเกือบไม่รอด
ไม่
<laughs> ทีมเวิร์กได้ ใช้ได้
รอบเดียวเลยอันนี้รอบเดียวเลย
สอง
รอบเดียวจริงไหม
แต่แต่แต่ผมว่าต้องมี
ต่อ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 ต้องต่อเยอะๆหน่อย
ไปสักคน
ต่อหลายๆคนหน่อยมีหลายชั้น
ไม่ไม่
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไม่พอพอขึ้นไป
ก็มีอีกอ่ะ
เออ
ขึ้นไปอันนี้
โอ้ไปไปครูไป
อืมไปอีกเรื่อยๆไปคนนึงไปคนนึงไปคนนึงนั่นแหละ
โอเคโอเคโอเค
โอเค
แล้วก็ดูว่า
แล้วเหรอ
โอเคไม่ได้
อ้าว
จบแล้ว
ไม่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 มากลับทางนี้ได้มากลับทาง
ต้องไปซ้ายสุดลงมาคนนั่นแหละไปขวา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 เลยขวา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 
ขวาสุดโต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 
เข้าไปนั่นแหละเร็วปวดหัว รอบเดียวผ่านครับผม
เกือบไปแล้ว
จัด
เกือบแล้ว
เอาว่ะรอบเดียวผ่านก็มาว่ะ
เริ่มโปรยังมีอีกอันนึงแน่
โอ้ยมีต่อเนื่องกันแล้วโอ้ยทีละคนทีละคน
ต่อตัวด้วย
คือเอ๊ะเอ๊ะเขียวไม่โดนโดนแล้ว